สวัสดีครับทุกคน JC จาก Movie Wanderer นะครับ ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะ เพราะว่าอันนี้ผมจะมารีวิวเป็นการปิดท้ายนะครับ หลังจากที่ดูจบนะ เป็นซีรีส์ comedy นะครับ ที่อยู่ในใจผมเลยอยู่ top ๆเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้เลย Brooklyn Nine-Nine ก็หลังจากที่ดำเนินเรื่องมาอย่างยาวนานมากนะครับ 8 ซีซั่นนะครับ ตอนนี้ซีรีส์จบ สมบูรณ์แล้ว นะครับ ตอนท้ายก็มีเล่นมุกว่า อาจจะกลับมานะครับ อาจจะกลับมาเล่น Heist กันต่อนะ แต่ว่ามันก็เป็นการปิดครับ ปิดตำนานนะ Brooklyn Nine-Nine นี่เป็นซีรีส์ที่ ค่อนข้างจะ สร้างชื่อเสียงนะครับ ให้กับตัวละครหลายๆตัวนะครับ นักแสดงหลายๆคนนะ อันดับแรกเลยคือแอนดี้แซมเบิร์กเนี่ย ก่อนหน้านี้เขา เป็นทั้งนักร้องเป็นแรปเปอร์ใช่ไหมครับ แล้วก็แสดงหนังแสดงอะไรมาหลายอย่างนะ แต่พอมาซีรีส์เรื่องนี้เขาก็ทำให้เขาแบบ โด่งดังมากขึ้นหลายเท่าครับ แล้วก็มีงานแสดงตามมานะครับ อย่างที่ผมเคยรีวิวหนังเรื่อง Palm Springs ไปนะครับ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักเรื่องนี้อยู่แล้วนะ แต่ถ้ายังไม่รู้จักผมพูดเป็นเรื่องย่อสั้นๆแล้วกันนะครับ คือ Brooklyn Nine-Nine นี่มันเป็นซีรีส์ comedy ครับ เป็นแบบตลก เหมือนถ้าเทียบกับซีรีส์ไทย comedy ไทยก็อารมณ์แบบผู้กองยอดรักประมาณนั้นครับ แต่นี่จะเป็นแบบว่าสถานี Brooklyn Nine-Nine นะครับ แล้วก็ทุกคนนี่คือเล่นมุกหน้าตายนะครับ แล้วก็ขำแบบสุดๆนะครับ มันเล่นแบบติงตองมากครับ แล้วเราก็คิดว่า เฮ้ย ถ้ามันมีตำรวจอย่างนี้จริงๆบนโลกเนี่ย มันจะ เราจะไว้ใจได้ <laughs> คือมันก็เก่งนะ คือสุดท้ายมันก็ไข คดีได้นะครับ แล้วก็สู้กับไอ้พวกตัวร้ายนะครับ คือบางซีซั่นน่ะก็มีตัวร้ายหลักนะครับ บางซีซั่นก็ไม่ได้มีตัวร้ายครับ แบบดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆนะ แต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงของตัวละครหลายๆตัวครับ อย่างเจคพาเลต้าอย่างเงี้ย ก็จากเป็นคนที่เหมือนกับเล่นไปเรื่อยนะครับ ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรแน่นอน หลังจากที่เขามาเจอกับเอมี่ซานติอาโกใช่ไหม แต่งงานมีลูกปุ๊บ แล้วก็มาเจอกับเรมอนโฮนะครับ ตัวหัวหน้าเขาเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปนะ อย่างเช่นเรมอนก็เหมือนกันครับ เรมอนจากคนที่เคยแบบว่า ยังไงอะ มันเหมือน robot อะใช่ไหม ตอนที่ซีซั่นแรกๆเลยที่เจอกันครั้งแรกนะครับ EP แรกๆเลยเนี่ย ไอ้เจก็ make fun ตัวของเรมอนใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายแล้วเรมอนก็มาตบมุกสุดท้ายนะ เป็นมุกที่แบบ อ๋อ ดู มันก็ซึ้งนะ เพราะว่าผมมี feeling แบบเนี้ย มาหลายครั้งแล้วครับ เวลาผมดูซีรีส์อะไรสักอย่างที่มันมีหลายซีซั่นมากๆ แล้วเราก็รู้สึกเหมือนผูกพัน เรารู้สึกว่าเราดูตัวละคร เราดูซีรีส์เรื่องนี้เรารู้จักทุกตัวละคร รู้ว่านิสัยใจคอเป็นยังไงนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรู้สึก แรกๆเลยนะคือ Friends ใช่ไหมครับคือว่าผมมาดู Friends มาตลอดใช่ไหมแล้วตอนที่มันแบบโอเคมันจบแล้วนะก็รู้สึกโอ้ใจหายมันจบแล้วนะแล้วพอมันมี Reunion ขึ้นมาใช่ไหมครับผมก็ดีใจมากผมว่าหวังว่าในอนาคตไม่แน่5ปี10ปี Brooklyn Nine-Nine อาจจะมี Reunion นะครับอาจจะมี The Movie ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบเรื่องอื่นก็อาจจะเป็นแบบ How I Met Your Mother ใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นแบบ The Big Bang Theory อย่างเงี้ยคือ ด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ตลกมันดูจบเร็วแล้วมันก็เล่นมุกไปเรื่อยๆครับมันก็เลย ไม่เครียดนะครับมันเป็นซีรีส์ที่เราดูแล้วเราคลายเครียดได้นะครับผมเนี่ยดูใน Netflix นะแล้วก็ตอนเนี้ยทั้ง8ซีซั่นนะครับก็อยู่ใน Netflix แล้วใคร ดูจบแล้วนะครับก็ลองมาพิมพ์ Comment คุยกันหน่อยนะว่า ในความชอบของคุณเนี่ยคุณชอบตัวละครตัวไหนมากที่สุดนะครับใครชอบเจค พาเรต้านะพระเอกของเรานะครับแล้วก็จะเรียกพระเอกตัวละครตัวนำเนินเรื่องหลักนะก็เอมี่ซานดิอาโกนะครับเป็นนางเอกใช่ไหมแล้วก็จะมี เทอร์รี่เจฟฟอร์ดนะครับเทอร์รี่นี่ต้องบอกว่าหลายๆคนก็รู้จักเขามาจากตัวโฆษณารู้จักเขาจากงานแสดงอื่นหลายอย่างใช่ไหมแล้วก็ไอ้ Got Talent ใช่ไหมครับแต่ว่าผมเนี่ยที่รู้จักเทอร์รี่จริงๆดูผลงานการแสดงครั้งแรกของเขาเนี่ยผมก็รู้จักเทอร์รี่ครูซเนี่ยครับจากเรื่องนี้แหละนะครับ อย่างโรซาดีเอสนะครับคุณสเตฟานีเบียทริสนะก่อนหน้านี้คือผมอ่ะไม่เคยดูหนังหรือซีรีส์เรื่องอื่นที่เขาได้แสดงมาก่อน พอเราติดภาพจาก Brooklyn Nine-Nine เราก็รู้ว่าอ๋อโรซาดีเอสมันชอบทำหน้านิ่งๆนะแล้วก็แบบทำเสียงดุๆแต่จริงๆเขา ชอบให้เสียงการ์ตูนพากย์เสียงเนี่ยหลายอย่างมากนะครับในBob's Burger American Dad นะครับ Central Park แล้วก็อย่างที่ผมชอบมากๆหลังๆเลยเนี่ยคือ Encanto จำได้ไหมที่มันเป็นแอนิเมชันของ Disney อะครับที่เป็น มิราเบลแล้วก็อยู่ในบ้านที่ทุกคนมีพลังเวทมนต์หมดแล้วตัวเองไม่มีพลังจำได้ไหมครับที่เป็นมิราเบลในเรื่องนั้นก็นางก็เป็นคนพากย์เสียงแล้วก็ร้องเพลงเพราะมากด้วยนะครับ บางคนอาจจะชอบชาลส์บอยนะครับบอยนี่เป็น ตัวอย่างคู่หูดีเด่นนะครับของเจคพาเลต้าเลยคือถ้าคุณอยากมีเพื่อนที่โคตรสนิทแล้วก็ แบบ support เราเนี่ยก็ต้องมีเพื่อนแบบชาลส์นะครับแล้วก็ มีตัวละคร2คนที่ขาดไม่ได้นะครับคือฮิชคอกกับสกาลี่คือ เป็นตำนานแห่งตัวประกอบนะครับคือถ้าไม่มีตัวประกอบ2ตัวนี้ก็มันเรื่องมันก็ไม่สนุกครับมันต้องมีตัวประกอบเอาไว้ให้แซวเอาไว้ให้เป็นตัวโดนอะนะถ้าเป็นตลกคาเฟ่ไทยก็คือตัวโดนนะครับยังไม่นับพวกตัวที่แบบโผล่ๆไปๆมาๆนะครับอย่างจีน่าอย่างเงี้ยจีน่าเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกใช่ไหมครับแต่ว่าซีซั่นหลังๆก็ไม่ได้แสดงด้วยแล้วแต่ก็โผล่มาแวบๆนะครับแล้วก็อีกคนนึงก็คือดักจูดี้นะครับที่โผล่มาทีไรก็ทำให้เรื่องมันสนุกมากขึ้นตลอดนะครับอันนี้เป็น เรียกว่าความรู้สึกของผมแล้วกันนะครับ หลังจากที่ดู Brooklyn Nine-Nine จบแล้ว เป็นความรู้สึกที่ก็ดีใจครับที่มันมาถึงตรงนี้แล้วนะ คนก็ดูเยอะนะ ผมว่าคนไทยก็รู้จักเยอะ แล้วก็รู้สึกใจหายหน่อยๆว่าโอเค เราต้องไปหาซีรีส์ comedy เรื่องอื่นดูแล้วนะครับ ไปฝังตัวกับเรื่องนั้น เพราะเรื่องนี้ 8 ซีซั่นจบลงไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เราเจอกันต่อไปในการรีวิวหนังหรือซีรีส์ในเรื่องหน้านะครับ ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ